เห็นบ่ เฮาสิลองกินกันเลยพี่น้อง นี่ลองคือกันพี่น้องลองกินครั้งแรกเนาะมันเป็นจังได มันสิเป็นตากินได้บ่เนาะ สบายดีสวัสดีครับเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง BAO LEUM Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็หาก็เลิกเวียกเลิกงานแล้วคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้กินหมากมังกรพี่น้องนี่เนาะ หมากมังกรพี่น้อง นี่ หาก็เลิกเวียกเลิกงานเนาะกับมะม่วง นี่เห็นบ่มะม่วงโตๆเลยพี่น้องเก็บมาใหม่ๆเลย นี่ก็คือน้ำแจ่วน้ำจิ้มของเราเองพี่น้อง แจ่วเหนียวปลาแดกเนาะ เฮาสิลองมากินเอาหมากมังกรมากินกับ น้ำแจ่วมันสิเป็นตากินหรือบ่เนาะแจ่วกินมะม่วงพี่น้อง หากเลิกเวียกเมื่อยๆอยากกินส้มลองเบิ่งเนาะ แต่ตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิส้มหรือหวานพี่น้องเฮาสิลองมากินกันเลยพี่น้อง หวานเป็นจั่งใดเนาะ สิแซ่บหรือบ่มาพี่น้อง ลองปอกกันเลย นี่ เอาหมากมังกรก่อนพี่น้อง ปาด มันสิโอเคอยู่บ่ บ่เคยกินนะนี่ครั้งแรก ครั้งแรกกินหมากมังกรกับแจ่วพี่น้องมันเป็นตากินหรือบ่ นี่วิธีการปอกง่ายๆพี่น้องนี่ เห็นบ่ เฮาสิลองกินกันเลยพี่น้อง นี่ลองคือกันพี่น้องลองกินครั้งแรกเนาะมันเป็นจั่งใด มันสิเป็นตากินหรือบ่เนาะ อื้อหือ อืม มื้อนี้เราจะลองมากินมะม่วงเบิ่ง มันสิคือกันอยู่บ่พี่น้อง อืม ปาดมะม่วงมากินเลย นี่ สิลองมะม่วงพี่น้องนี่คุย โอ้ยอืม อืม อื้อหือ แซ่บแจ่วพริกอย่างดีพี่น้อง นี่ อื้อหือ ตอนนี้ก็คุยกันเลยพี่น้อง มะม่วงของเราเนาะคุยกันเลยแบบแซ่บๆเลยพี่น้องนี่น้ำจิ้ม มะม่วงครับนี่ กรอบๆเนาะ มะม่วงมันๆกรอบๆพี่น้องนี่ แต่มะมังกรนี่จิ้มน้ำแจ่วบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันหวานเนาะมันบ่ได้ส้มบ่ได้หยัง หากก็จะมากินแบบสดๆจังซี่เลยพี่น้อง อืม กินแบบสดหวานแซ่บไปดีอืมหาไปจิ้มมันจิ้มแบบมันเผ็ดมันเข้ากันถ้าใครบ่เชื่อก็ลองมาเฮ็ดกันดูพี่น้องจิ้มใส่น้ำจิ้มน้ำแจ่ว <laughs> อืมมันมังกรเนี่ยน้ำมันไหลไปน้องอืมอืมหวานนี่แต่ข้าวยังน้อยนี่พี่น้องคอยว่าเอาไปเอาเม็ดงามาโหยใส่เนาะงาดำพี่น้องไปแทนบ่แม่นเนาะเป็นเม็ดมันเองมันฝาดเนาะเปลือกมันนี่อืมกรอบอืมอืมพี่น้องหมักแบบเด็ดเอายังควันยังติดอยู่อืมพี่น้องนี่เห็นป่ะพี่น้องโอ้ยเม็ดมันไหลดิอืมเราก็เบิ่งพี่น้องกินมังกรแล้วเรามากินมะม่วงเนาะผสมกันเป็นจังไดมื้อแรกนี่ฮู้รู้รู้เรื่องพี่น้องกินแล้วนี่สิฮู้เรื่องว่ามันจะเจ็บท้องหรือมันจะบ่เจ็บเนาะอื้อหือปอกยากเดี๋ยวนี้กินบ่ต้องเอาเปลือกออกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่คุยเลยนี่เห็นบ่น้ำแจ่วนี่โอ้ยอืมตัวตัวพี่น้องอืมอืมมื้อนี้กินทั้งมะม่วงทั้งแก้วมังกรพี่น้องทั้งสองอย่างอากาศบ่มีอะไรพี่น้องมื้อนี้กินอยู่ห้องคือเก่าเนาะหาก็เลิกเวียกเลิกงานก็เลยบ่ได้มีบ่อนบรรยากาศบรรยากาศนั่งกินอืมกินง่ายกินดีพี่น้องอ่อนๆหนึ่งอืม กินมะม่วงต่อพี่น้องหน่วยที่สอง เหมือนมันเป็น เป็นจะได้หน่วยนี่ เป็นตะกินอยู่วะ โอ้ หน่วยนี้ หน่วยที่สองพี่น้อง เห็นบ่ โฟกัสที่ม่วงๆตินี่ เออ อืม อื้อหือ แขวดังก๊อดก๊อดก๊อดเลยครับคักเนาะอืม อืม อืม อย่างดังกรอบกรอบมันเป็น มะม่วงกรอบมันมัน ส้มหน่อยนึง ส้มๆมันๆพี่น้องบ่ค่อย ส้มแห้งมาเลย พอดีกินอืม อืม อืม สองอย่างกินผสมกัน บ่ฮู้มันสิเกิดหยังขึ้นมา เบิ่งมันสิโจมตีบ่แมลงนี่ อืม สรุปแล้วพี่น้อง หมากมังกรนี่บ่ควรจะกินส้มเลยพี่น้องเพราะ มันบ่แม่นแนวเนาะมันหวานมันบ่ได้ส้มบ่ได้เปรี้ยวหยังพี่น้องเฮาไปกินส้มจ้ำกับแจ่วมันบ่แม่นแนวเด้อพี่น้องเด้อ ที่จริงเฮาต้องกินมะม่วง เพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่าวเริ่มอยากพิสูจน์ทดลองเบิ่งพี่น้องว่า ระหว่างมะม่วงกับมังมังกรเนี่ยเฮามากิน กับแจ่วมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง อยากพิสูจน์อยากรู้เนาะว่ามันเป็นแนวใดก็เลยว่าเออมื้อนี้รู้แล้วพี่น้องความจริงว่ามะม่วงนี่น่าจะกินกับแจ่วดีที่สุด แต่ตัวนี้ก็คือแบบกินลิ้นกินธรรมดากินหวานน่ะกินของหวานก็ยังผลไม้เนาะกินมีประโยชน์ เฮาบ่ควรกินกับแจ่วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็ มาบอกเพียงแค่นี้พี่น้องอยากมื้อนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องBAO LEUM Channel นี่เด้อ เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ